จับได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ได้จับได้ ระวังแง่งนะ
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
สักเหล็กครับ
สากเหล็ก
ครับ
มาซื้อปลาอะไรครับ
ปลาสวายครับ
ปลาสวาย เอาไปปล่อยหรือว่าเอาไปเลี้ยงครับ
เอาไปปล่อยครับปล่อยบ่อทำไรนาสวนผสมอะครับก็
โอ้ปล่อยบ่อทำไรนาสวนผสมเนาะ
ครับครับ
ซื้อไปกี่ตัวครับเนี่ย
วันนี้2,000กว่าตัวครับ
2,000กว่าตัว
ครับ
คือสั่งไว้หรือยังครับ
ก็โทรมาสั่งเอาไว้ครับ
โทรมาสั่งเอาไว้เนาะ
ครับ
อืม อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่สักเหล็กครับ
สากเหล็ก
ครับ
จังหวัดพิจิตรเนาะ
ครับจังหวัดพิจิตรครับ
อืม ซื้อปลาสวายไปอย่างเดียวหรือว่าไงครับ
วันนี้เอาไปอย่างเดียวครับ
เอาปลาสวายไปอย่างเดียวเนาะ
ครับวันนี้เอาปลาสวายไปเลี้ยงอย่างเดียว
คือทำไรนาสวนผสมไว้แล้ว
ครับ
เอาไปปล่อย
ทำครับไปปล่อยทำไรนาสวนผสมเอาไว้
อืม ปล่อยในบ่อของเราเนาะ
ครับปล่อยในบ่อของเราก็ใช้แมคโครจกรอบนาครับมีสวนอยู่20ไร่จกทำไรนาสวนผสมอะครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ครับก็ทำร่อง ทำร่องสวนไว้แล้วก็ มันจะเป็นเหมือง รอบนาครับ20ไร่แล้วก็เอาปลาไปปล่อย
ครับ
แล้วก็มีสวนมะม่วงอยู่ครับทำสวนมะม่วงอยู่ด้วย
อืม ครับ อืมอืม
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ทำเศรษฐกิจพอเพียงครับ <laughs> พออยู่พอกินครับ
คือเพิ่งมาซื้อปลาหรือว่าไงครับ
อ๋อมาซื้อ นานแล้วครับมาซื้อหลายปีแล้วครับ
มาซื้อหลายหลายทีแล้ว
ครับมาซื้อหลายทีก็
มาซื้อบ่อยว่ากันเถอะ
บ่อยบ่อยครับ
อืม
ก็ไปปล่อยทุกปีอะครับ
ครับ
ก็บางทีมันออกบ้างอะไรบ้างก็มาซื้อเพิ่มไปปล่อยปล่อยไว้เลี้ยงไว้ดูเป็นเพื่อนเราอะครับ
ครับครับผม
เหลือเราก็ เอาไว้ขายบ้างกินบ้างไอ้ที่ออกไปก็เยอะครับ แต่ก็ ต้องปล่อยเขาไปครับธรรมชาติ
<laughs> ครับ